สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการเรียนใน ไอ เอ Academy นะคะสำหรับผู้มุ่งหวัง ผู้มุ่งหวังจะได้รับลิงก์และก็ รหัส การเข้าไปเรียนนะคะ ขั้นตอนแรก ผู้มุ่งหวังต้องกดเข้าไปในลิงก์ ก่อนนะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้ตัวแทนมากดตรงเข้าสู่ระบบของผู้มุ่งหวัง นี่นะคะ รหัสตัวนี้ ผู้มุ่งหวังจะไปเอามาจากที่ไหน ก็ไปเอาจาก ข้อมูลที่ได้ลงทะเบียนไว้ อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ รหัสตัวนั้นจะอยู่ตรงนี้ค่ะ รหัสคือรหัสผู้มุ่งหวังนะคะ ให้เอารหัสนี้ มาใส่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ใส่ครบตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมา ให้เราสามารถกดได้ รหัส โอ ที พี จะส่งไปตามเบอร์โทร ของลูกของผู้มุ่งหวังแต่ละคนที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะ และเอารหัส โอ ที พี ที่ส่งไปเป็นข้อความนั้นมาใส่ตรงนี้ นะคะ ทีนี้ก็กดเข้าไปเรียนได้เลยนะคะ